ครับน้านุชวนเที่ยวคลิปนี้นะครับ พามาชม ประสบการณ์ระทึกใจนะครับ จากการกลับบ้านช่วงวันสงกรานต์นะครับ ก็เตรียมตัวเปียกนะครับ ขออนุญาตโป๊เล็กน้อยนะครับ ก็ เล่าประสบการณ์นี่ครับ พายุฤดูร้อนครับกำลัง พัดแบบโหนี่ขี้ฟงขี้ฝุ่นเข้าเต็มเบ้าตาไปหมดนะครับ ก็ ดูจากลมนะครับ นี่เบาแล้วนะครับ ส่วนภาพแรงๆเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมครับ พายุฤดูร้อนอีกหนึ่งประสบการณ์ช่วงสงกรานต์ปีหกเจ็ดครับ กลับบ้านรู้เรื่อง <laughs> สุพรรณบุรีบ้านฉัน ก็มีพายุฤดูร้อนนะจ๊ะ นู่นมาดำปีเลยจ้า ยอดไม้จ้า ขี้ฝุ่นเต็มหน้าเลยจ้า อีกหนึ่งครับ พายุฤดูร้อนสุพรรณบ้านฉันครับ เลยว่า ลมนี่วูเลยครับนี่ ต้นยูคาครับนี่ บนท้องฟ้านี่ครับ มาดำปีเลยครับ โอ้ครับกำลังเข้าที่งานเลยครับนี่ครับรั้วหน้าบ้านผมไปแล้วครับรั้วหน้าบ้าน ตอนนี้สังกะสีติดอยู่สองแผ่นครับ พายุต้นไม้อันตรายมาก หลบก่อนดีกว่านะครับเราไม่น่าจะปลอดภัย นี่ครับนกกูลมาบ้านทีไรมักได้ประสบการณ์ดีๆแบบนี้ทุกทีครับผม นี่ ลมพัดยังกับอะไรดี โอ้โหนี่ครับด้านหลังนี่ดู ทิศทางลมครับ คลายร้อนจริงๆเลยเย็นนี้เพราะว่าเมื่อกลางวันนี่ ต้องบอกว่าลมร้อนมากเลยนะครับแล้วก็เหมือนกับเขารู้ครับ ว่ากลางวันร้อน เย็นนี้ต้องมาแน่ๆพายุฤดูร้อน แล้วก็มาจริงๆครับ ฝนไม่ตกเลยนะครับเนี่ยยืนรอฝน จากเขาเมฆเมื่อกี้นะครับนี่ด้านหลังนี่ เห็นไหมครับเขาเมฆนี่เยอะมาก แต่ตอนนี้เริ่มสลายหายไปแล้วครับ แม่ นะแล้วเดี๋ยวก็จะสงบ ตอนนี้ที่วัดนะครับก็มีงานผู้สูงอายุนะครับโน่น ป่านนี้โต๊ะจงโต๊ะจีนคง ก็นั่นแหละครับ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วแต่พระท่านจะอวยพร ก็ขอให้ปลอดภัยทุกบ้านทุกช่องนะครับกับพายุฤดูร้อนนะครับบ้านเราสุพรรณหมู่สิบสองครับ ก็ผ่านไปประมาณสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็ลมที่ว่าแรงๆก็เริ่มจะเบาลงนะครับแต่ว่าด้านนู้น ยังแรงอยู่นะครับด้านนู้นครับตอนนี้พายุฤดูร้อนไล่ไปทางนู้นแล้ว นะครับก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับใครที่เจอพายุฤดูร้อนแล้ว เป็นอย่างไรบ้างนั้นมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับกับน้านุชวนเที่ยวนะครับ คลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับปลอดภัยดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนครับผม